ครับ มาแล้วครับ แก๊ปบนหลังคาแคปซูลนะครับ ที่ว่าหากันยากๆที่ว่าหากันแพงๆครับ มาแล้วครับ ผมแกะแบบจากตัวจริงนะครับ ตัวจริงนี่เลยครับ ตัวจริงจะเป็น เนื้ออลู เนื้ออลูมิเนียมนะครับนะครับ ก็เลยผมก็เลย ไป modify ไปหล่อมาให้ใหม่เลยนะครับเป็นงาน เอ บี เอส นะครับแข็งแรงนะครับ นี่ฮะขอบเขิบเหมือนทุกอย่างนะครับเหมือนของแท้ทุกอย่างครับ ชิ้นงานทนทานแน่นอนครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่งานไฟเบอร์นะครับเป็นงาน เอ บี เอส นะครับ ที่ว่าหากันแพงๆที่ว่าหากันยากๆครับแก๊ป บนหลังคาแคปซูลหัวแคปซูลนะครับ มาแล้วครับ สั่ง จองสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด หก แปด ครับ Land Rover Series ครับหัวแคปซูล หลังคาบนนะครับแก๊ปบนนะครับ มาแล้วครับ ก็สเปคทุกอย่างเหมือนทุกอย่างนะครับ ผิดเพียงว่าเราทำเป็นงาน เอ บี เอส ขึ้นมานะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีรองพื้นนะครับก็เพื่อนๆเอาไปทำสีรองพื้นแล้วก็ทำสีตามใจฉันได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยครับกลุ่มแลนนะครับที่ว่าหากันยากๆที่ว่าหากัน แพงๆนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ฮะ แกะจากของจริงเลยนะครับนี่ฮะ ต้นแบบนะครับ ขอบเขิบนี่เหมือนทุกอย่างนะฮะ ทุกอย่าง นะครับ เรียบ เรียบดีนะครับไม่ไม่มีคลื่นนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับจัดสร้างสรรค์ผลงาน ให้เพื่อนๆพี่ๆกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อะไรที่หายากๆอะไรที่หากันไม่ได้นี่มาครับเดี๋ยวจัดให้ฮะ นี่ครับขึ้นโมเสร็จหล่อมาให้เสร็จสับนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะผมชุดนี้ผมสั่งมายี่สิบตัว นะครับ ราคาก็ ชิ้นงาน สามพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้เป็นสี เอ บี เอส ครับ มา โทรศัพท์สอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ